สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้ฝนตกค่ะ ดูน้องถุงทองสิ น้องถุงทอง สปาโคลนเลยค่ะ วันนี้ทั้งแม่ทั้งลูกเลย อืม ต้นอันนี้กินไม่เป็นนะคะ ทั้งแม่ทั้งลูกกินเป็นแต่ต้นโพ อืม กินเป็นแต่ใบโพเนาะ ใบกันหุงนี่กินเป็นเลย ทั้งแม่ทั้งลูก ตัดมาให้ก็ไม่กินสักใบเลย ดูแม่ลูกเขาอ้อนแม่สิ โอ้ยฝนตกทั้งคืนเลยค่ะ วันนี้แม่แม่ค่ะ ดูเด็กน้อยอ้อนแม่ คงไม่ได้หลับเนาะ เลยอ้อนแม่เลยวันนี้ อืม เด็กน้อยสปาโคลนอุ้ย ผิวคงดำดีเนาะวันนี้เนาะ อืม ถุง ถุงไอ้ถุง ดูดูดู เด็กน้อยขี้ดื้อ ดื้อแล้วนะคะว่าเดี๋ยวนี้ดื้อแล้ว ชอบเดินไป นู่นไปนี่คนเดียว ดูแม่มะนาว โอ้เสียดาย กันหงเนาะ กินไม่เป็นเลย เด็กน้อยเนี่ย คนวิทย์ก็ทำความสะอาดให้แล้วดู อย่ามาใกล้แม่นะ สกปรกแบบนี้เนี่ย ดูเขาคัน ดูเขาคัน เด็กน้อย เด็กน้อยจริงๆ เด็กน้อยเนี่ย ไปแล้ว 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 เมื่อกี้นู้นไปขโมยกินต้นกล้วยหลวงตา อ่า เกิดเป็นลูกช้างแม่ควานก็ต้องลำบากหน่อยนะลูกเนาะ ไม่ได้นอนอยู่บ้านเหมือนเขา อ่า ความจนมันน่ากลัวนะลูกเนาะ ต้องมาลำบากตากฝนแบบนี้แหละ ทั้งขวนยิบทั้งถุงทองล่ะค่ะ ทำไงได้เราอยากได้อยากมีเนาะ อยากมีเหมือนเพื่อนๆเขา
เริ่มเริ่มเริ่ม
มาเด้อกินข้าวเด้อลูกเด้อถุง
มาละมามามาเออเออ เออเออมาเร็ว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 
ดูแม่เขาก็มาด้วย
แม่มะนาวกลับมาเอาละลูกเราเออเออเออ
อ่า อ่า
เออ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 สกปรกอาปากก่อน อาปากก่อนลูกอาปากก่อนอ่า
<laughs> เอออย่ามาใกล้ยายนะ
เอาอาปากก่อนเร็วอาปากก่อนละอาปากก่อน
<laughs>
อาปากอาปาก อ่าอ่า
อืม
อ่า คนละคำ เอาละ เอ้ยแม่มะนาวกี่ไหลละ
เอาให้ลูกก่อน
แม่มะนาวอาปากก่อนลูกอาปากก่อนอาปากสูงก่อนสูง เอ้า เอา มา มาเลย ตามเลยได้
เออ อย่ามาใกล้ยาย
ตามเลยได้ ตามเลย
อาปัก
อ่าอืม
อืม
จะมาบาย อะไรเออ อะไรเออเออเออ อาปากอาปากกันอ่ะสูง ครับขอบคุณครับก็แล้วครับ
ครับผม
เสียงดีๆเสียง โอเค อืมเจ้าเจ้าไปสปาโคลน สปาโคลนขักแท้คืนนี่
<laughs> ดูสปาโคน เอ้ยทำยังไงจะล้างออกเนี่ยฮะ
เออแม่มะนาว <laughs> ปาโคลน
ฮะเด็กน้อยเนี่ย
เออ มะนาวขี่เจาะแล้วมะนาวขี่ไหลแล้ว ขี่ไหลแล้วขาแข็งไม่ได้มะนาว
เตาะเลย
ถอยอ่ะถอย ถอยนะถอย
กินอะไร กินลูก อะไรเนี่ย ต้นกามปู
ก็ ไปหาคุณหมอว่า เอายาให้ทานไหมกินก่อน เฮ้เฮ้
ยาทานอยู่ในร่างอันนั้น
ไอ้ตัวยาเขาเดี๋ยว พ่อป่วยแล้วยาทานมันกินเด้อ มามา
ดูเด็กน้อย คุณตาไม่ไปล้างรอ
เป็นพวกมัน
ดู แม่มะนาวขี้เตราะเลย ขี้เตราะเลยแม่มะนาว กินดีแท้หน่วยกามปูเนี่ยฮะ ไปไปอาบน้ำกับคุณตาไปให้คุณตาอาบน้ำให้ลูก เร็วถุง ไปมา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  ไปหาคุณตามามาเร็วมา มาเร็วมา มา ได้ยินคนเอิ้นบ่นะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ กล้วยกล้วยกล้วย ดู ไปเฉยเลย พูดไปอื่นแล้ว
มาละมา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 เออเออ ละเออเออเออ ละเออเออ มาละมามามา มาละมา
ให้มาอาบทั้งอันนี้เนี่ย ดึงมาพี่พี่จังว่าแฉะ มาแม่มาแม่
ป๊อกป๊อกจับสาย ป๊อกป๊อกสาย
สายคลองอัน
มาละมามาลงมา มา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 ลงมา มา มาลงก่อนลงลงก่อนเอาลงก่อน เอาลงก่อนลงก่อนลงก่อน เอาลง เอาลง ให้ยัง
สายมันคลอง
เอาเอาไปเอา ดึงไปนี่อะไรเนี่ยแต่จากนั้นมัดดีแล้วดึงก็ดีเด้เดินตัวเพียง ดึงไปเป็นเดียวตัว เออ เอานอนลงแล้ว นอนลงค่อย
อ่ะนางจุ้ยดู จุ้ยเป็นปะ
เดี๋ยวขาไปช่วยช่วยช่วย
จุ้ยจุ้ยจุ้ยเออ
ช่วยช่วย ช่วย ทางนี้เฮ้
เออนางจุ้ยเอ
เฮ้ ดีดีดีหน่อย
อจะได้ถ่ายรูปสว
ดีสวยสวย
ยๆ
สวยเลยสวยสวย
อืม
สวยสวยเออสวยสวยเออนี่เออสวยสวยรอเก๊กรอหน่อยเออเออ
เออ
เออ โอเคเอาละเดี๋ยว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 ค่อยก่อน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 ลูกละ
<laughs>
สมน้ำเท้า
อืม ดูแป๊บเดียว
ถอยมา
จะปลาโกนเธอ จะตามคุณตาไปหาน้ำแล้ว
อุ้ยเก๊ก นี่การทำบุญที่นั่นดีถอย ถอย เอาลง
ดูแม่มะนาวเขาก็ห่วงลูกนะคะแม่
เอาลง
ห่วงลูกลูกมาอาบน้ำแม่มะนาวอาบทีหลังแม่มะนาวตัวใหญ่ ดู ดูเด็กอ้วนนอนให้คุณตาอาบน้ำให้ แปรงอยู่ใส
โอ้ใส่มือก่อน เอาลูกครับ
ดูนั่ง นั่งให้คุณตาอาบน้ำให้ โอ้ยตัวดำเมี่ยมเลย อ่า สำหรับคลิปนี้น้องถุงทองฝากแม่ๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพลายถุงทองให้น้องถุงทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้เห็นตาแล้ว
เดี๋ยวดูบอกก่อน